ทำไมช่วงนี้พี่สองคนความแฟนแรงจังเลยคะ วันวันสิวันนิสาบอสาม
ก็เลยบอกผิดๆถูกๆเนาะกันเนาะ
ใช่ใช่ คิดถึง <laughs> คิดถึงพี่ไผ่ไหม ไม่ค่ะเพิ่งไปเจอมาค่ะได้เจอแล้วไม่เป็นไรไม่คิดถึงแล้ว
หยุดน่ารักโอนห้าร้อย
อ้าวถ้าไม่หยุดเลยทำไงอ่ะ
หยุดน่ารักหยุดน่ารัก
หยุดน่ารักอ่ะหยุดและโอนมาห้าร้อย
ซี เอฟ เลยค่ะ ซี เอฟ เลย
<laughs> หยุดแล้วโอนมาแม่ค้าโบมามากใช่คือตื่นเช้าเอาจริงๆวันนี้ วันนี้สมองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันคิดไปแล้วนะว่าจะพูดว่าข้าวสวยอยู่ดีๆปากมันไปว่าเป็นน้ำสวยอ่ะ กินน้ำพริกกับน้ำสวย
ค่อนข้างไม่ปกตินะคะวันนี้
<laughs> จะเอาไปตัดตอนที่พี่ไผ่บอกรักอุ้ย รักนะจุ๊บจุ๊บ ใจลอยไปหาผู้บ่าวแน่เลยพี่ต่ายพูดผิดพูดถูกคิดถึงแฟนเอาเปล่า กาแฟไผ่ต้องมาแล้วนะคะช่วยแฟนขายหน่อยเอาเป็นว่า จริงๆก็ต้องขอบคุณไผ่ด้วยเนาะที่วันนั้นก็คือเอ่อช่วยขายน้ำอ่า หมูแผ่นพี่ต่ายด้วยนะคะแล้วเราก็คือต่างคนต่างช่วยกันนั่นแหละค่ะไผ่เขาก็ทำกาแฟไผ่นะคะซึ่งก็ได้โปรโมทช่วยกันอย่าลืมนะคะอย่าลืมเข้าไปสั่งกันเด้อที่เอ่อ Facebook แล้วก็แฟนเพจของ Coffee ไผ่นะคะ เพิ่นก็ยังขายตลอดว่ามันจะว่ามื้อนี้เพิ่นไล่หรือเปล่านะคะ